คันเปรียบจั่งอ้ายสิเว้าสู่อีหล่าฟังนางเอ้ย คันแม่นฟืมบ่สมฝ้ายทางใดสิได้ต่ำ หน้าบ่กำพ้อตั้งแต่แป้งทางสิแล้งกะขาดแฟนกะได้กะมีได้ หล่า ซ่างสิคือเครือบ่สมไม้ ซ่างสิคือไฟบ่สมถ่าน ซ่างสิปานไอ้บ่าวเกตวิรชัยจั่งอ้ายมาไม้แล้วก็ว่าบ่สมแท้น้อ บัดทีนี้น้อ คือว่าล่ะวะ อ้ายมันแนวน้ำเชื้อบักหอยนามันหนาต่ำเนาะนางเนาะ มันละบ่สมสาดเชื้อแนวไม้ดอกแก่นขะยูง อ้ายมันเชื้อไม้แก่นขามบ่สมฮาวไม้ดู่ มันบ่สมไม้แก่นคู มันบ่สมไม้แก่นจันทน์
โตอา
บ่เป็นหยังดอก ถึงแม้นว่าอ้ายบ่ได้เห็นหน้าอีหล่าเจ้า เห็นหลังคาก็พออยู่ ถึงแม้นว่าเห็นกางเกงในตากไว้แล้ว ทางอ้ายก็แล้วแลงเด้อนางเด้อ
ให้มา
ขอแบบวิกตอเรียซีเคร็ตเด้อ
เจ้า มันมีค่าสำหรับโตอ้าย อ้ายบ่เคยสิทำร้ายมัน อ้ายมีแค่เพียง